สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนแร็ปเปอร์ดังท้ากวินออกโหนกระแสหลังถูกแฉโกงเงินมาเปเมียจากกรณีมีเพจออกมาแฉว่าแร็ปเปอร์ดังโกงเงินและหลายคนคาดเดาว่าเป็นกวินดูวาลและเจ้าตัวก็ได้ออกมาชี้แจงแล้วนั้นดูท่าจะไม่จบลงง่ายๆแล้วล่ะครับสำหรับประเด็นร้อนแร็ปเปอร์โกงเงินเพื่อนไปเปเมียซึ่งคนที่ถูกโยงเป็นประเด็นนี้ก็คือนักร้องหนุ่มกวินดูวาลสามีของนางแบบสาวปุ้มปุ้ย พรรณทิพาโดยถูกกล่าวหาว่าเป็นแรปเปอร์รายหนึ่งทำทรงรักเมียหนักมากแต่ที่ไหนได้โกงเงินเพื่อนร่วมวงการหลักล้านไปเปเมียจนกระทั่งตัวเองออกมาชี้แจงแต่ถึงแม้ว่าการชี้แจงของกวินไม่ได้เอ่ยชื่อใครเลยแต่ชาวเน็ตก็ต่างโยงไปถึง D Gerrard ศิลปินสายแรปล่าสุด D Gerrard ได้ออกมาโพสต์ข้อความถึงกรณีข้างต้นผ่านเฟซบุ๊ก D Gerrard ระบุว่าจากกรณีที่มีดราม่าผมขออภัยที่มาชี้แจงล่าช้าเนื่องจากผมต้องดูแลคุณพ่อที่กำลังไม่สบายหนักจึงอยากเรียนเชิญคุณกวินให้มาชี้แจงข้อเท็จจริงทุกอย่างผ่านรายการโหนกระแสด้วยกันหน่อยครับขอบคุณซึ่งทางด้านหนุ่มกวินก็ยังไม่ได้เคลื่อนไหวกลับแต่อย่างไรมีเพียงแต่ชาวเน็ตแห่เข้ามาส่งกำลังใจให้คุณพ่อของหนุ่มบิ๊ก D Gerrard ให้หายไวๆท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวขอบคุณครับ